เมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำคลิปไม่เป็นเลยกระทั่งการใส่เสียงหรืออัดเสียงพอมาเริ่มฝึกทำเล่นๆรู้สึกชอบและสนุกและนี่ก็เป็นคลิปแรกในการเตรียมสัมภาระกลับบ้านในวันแม่
แม้ แต่ กับรู้สึก ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันแม่หยุดยาวและสัมภาระนั้นก็จะเยอะๆหน่อย
ของฝาก
แต่ก่อนกลับบ้านเราจะต้องแวะรถให้พ่อที่อู่ก่อน
รับ
ด้วยการเดินทางด้วยรถสองแถวก็นานมากแล้วที่เราไม่เคยเดินทางด้วยรถสองแถว
นี่
แต่ก็ช่วย save เงินในกระเป๋ามากกว่าการใช้บริการด้วย Grab และก็สะดวกมากๆเพราะเราสามารถเรียกรถสองแถวคันไหนก็ได้ที่ผ่านหน้าที่พัก นั่งสองแถวรับลมและไอร้อนจนกระทั่งมาถึงอู่ แต่ก็ไม่ไกลมาก รับรถเสร็จเข้าไปเคลียร์งานอีกนิดหน่อย ดูเหมือนจะเป็นวันยุ่งๆ เพราะต้องใช้เวลาอีก1 ชั่วโมงเพื่อเดินทางกลับไปหาแม่ เสร็จจะเคลียร์งานก็รู้สึกหิวได้สลัดมา1กล่องก่อนที่จะแวะร้านของฝาก นี่ก็เป็นร้านของฝากมีของฝากเยอะแยะเลย วันนี้เลือกซื้อทุเรียนกวนและทุเรียนอบ ราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อย และขนมในตำนานนั่นก็คือขนมผิง เหมาะสำหรับผู้สูงวัย จะว่าไปมันก็กินง่าย อร่อยหอมกะทิและราคาไม่แพง เสร็จแล้วแล้วก็ขับรถพ่อเข้าที่พักเพื่อที่จะขนสัมภาระกลับไปหาแม่ นี่คือที่พักเราชั้นล่างก็จะเป็นล็อบบี้ ว่าแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสูง ของฝากและสัมภาระทั้งหมดเตรียมไว้หมดแล้ว กว่าจะใช้เวลาขนขึ้นรถหมดก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ 2-3 รอบ กลับบ้านรอบนี้วันแม่ของฝากเต็มรถเลยค่ะ และแล้วก็ได้เวลาเดินทางอีก1 ชั่วโมงเจอกันนะคะ พ่อกับแม่รออยู่